สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืชผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วงทิดบ้วนบอกกล่าวท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรื่องที่ผมต้องมาบอกกับท่านผู้ชมเวลานี้ นะฮะก็คือเรื่องน้ำครับท่านผู้ชมครับ ฤดูฝนเนี่ย ตกให้เราเนี่ยไม่กี่เดือนนะฮะ แต่เราเห็นไหมครับว่า น้ำซึ่งเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับชีวิตไม่ว่าชีวิตความเป็นอยู่หรือคนทำการเกษตรเวลาท่านจะไปทำการเกษตรท่านต้องคิดถึงสิ่งแรกก็คือแหล่งน้ำ เพราะฉะนั้นที่ท่านอยู่ท่านมีแหล่งน้ำธรรมชาติไหม ท่านมีน้ำ ที่เป็นที่กักเก็บไว้ในพื้นที่ไหมก็คือมีบ่อน้ำไหม และในพื้นที่ของเรา ท่านมีระบบ นะฮะคลองส่งน้ำในพื้นที่หรือไม่ในกรณีที่เรามีพื้นที่ที่เยอะที่จะต้องกระจายไปสู่บริเวณต่างๆ อันนี้เป็นระบบที่เราจำเป็นนะที่จะต้องทำต้องวาง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องนี้ ก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า คนส่วนใหญ่ มักจะรอไปพึ่ง แหล่งน้ำธรรมชาติ นะฮะ คนส่วนใหญ่มักจะรอพึ่ง ฝนฟ้าที่ตกลงมาไม่ได้แล้วครับ เวลานี้ถ้าเผื่อท่านจะทำการเกษตรหัวใจหลักสิ่งแรกก็คือ แหล่งน้ำ ยังไงยังไงในพื้นที่ท่านก็ต้องมีหนึ่งบ่อ จะกักน้ำไว้ได้ตลอดทั้งปีหรือไม่ทั้งปี ควรมีไว้หนึ่งบ่อ แล้วก็ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ควรจะมีคูคลองที่จะส่งน้ำไปอย่างที่ต่างๆของเรา นะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่มีระบบคูคลองส่งน้ำไปก็อาจจะเป็นระบบน้ำอื่นๆซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ระบบไหน ท่านผู้ชมครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังต้องคำนึงถึงอีกว่า แหล่งน้ำที่เรามีเนี่ย น้ำที่ว่านั้นมันเป็นน้ำเค็มไหม นะฮะถ้ามันเป็นน้ำเค็มอันนี้แหละครับจะใช้ปลูกพืชได้ยากยิ่งทีเดียวนะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติน้ำก็เป็นรายละเอียดที่เราต้องศึกษาไว้แต่อย่าคิดไปลงมือปลูกทำอะไรโดยที่ ไม่มีน้ำที่จะสนับสนุนการปลูกพืชเป็นอันขาดครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด